กดเริ่มตกับพี่น้องค่ะกลับบ้านกลับไปทำกับข้องกับข้าวค่ะพี่น้องเอ้ย่ะลูกปะ ฝนลิ้นคร่บพี่น้องเร่งนะานิดๆกันนะลูอ๋ออันนี้เราจะกินแฮมเบอร์เกอร์ค่ะจะแบบทอดทอดกับเนยค่ะมาค่ะท่านผู้ชมวันนี้กินแฮมเบอร์เกอร์กันค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไอเดอร์ข้าวบิ๊มฮัมเมอรอ๋อโอ้ยเดอร์เบียร์เล็กอ๋อเอ่อลีน่าบอกว่าวันนี้เราจะกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วแมนวินบอกว่าวันนี้เราจะดื่มน้ำอัดลมนะคะโอเคเป็นรสแมงโก้ไม่มีน้ำตาลอันนี้น้ำแมงโก้ No sugar ว่าเสียงอะไรเหรอ No sugar อันนี้น้ำมังโก้ Mango flavor It's my f a v o r i t e Det låter som en mormor. Så. Doftar gott och luktar gott. Ja, det doftar så gott. Det doftar så gott. det mm. อเคไหมอืมอมหมอืมอเืมอืม,อม,อมโอเค <c oughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นขนมฟังของฮอดแต่ไม่เป็นแบบชิ้นใหญ่ค่ะใจไ,ได้คีว่าเสื้อนี่มาล่องดูเป็นชิ้นใหญ่มากแล้วก็ยาวด้วยนะคะ กินกับแฮมเบอร์เกอร์แล yeah, ้วก็วชชินเบรดในยเยสตลอดมาตัว่แล้วเราก็มีแผ่นแฮมเบอร์เกอร์เราจะตัดสซคลิปเป็นมามให้หายวะตดั่ยเสียแล้นี่ทอเอ็บีทอืม Vill du ta en bit? Nej, jag tar bara Mamma, tar en. Är jag Mm. <snar> opp, wow. opp. Duktigt. Så trycker man in den. Man kan läsa. Ja, men platta ner den. Den har lite <snar> grönsaker. Vi har den. Tomato. Ja, varsågod. Vilken du kan lägga det där i. Om du vill. Jag vill ha bara den. Mm. Mm. Jag vill ha bara sallad. Ingen tomat? Nej. Nej. Sen har vi ketchup. Här. Så. måste du ha lite ketchup där. Ja, Lite. Ja, Jag ska addera halva. Ja. Så. Det blir jättebra. Nina vill också ha ost? Titta. Nej. Pröva. Gick Nej. Nej. Nina är med och hämtar ost. Mm. Kommer kom. Jag kom, kan Varsågod. มันเดราอร่อยไหมลูกชิมก a นเดราอร่อยไมลูกย่อย่อยอก็แบบว่าครับค่ะที่แม่ใจก็บอรไปน้ำกับแปะไปน้ำครับพี่น้อง ต้องใส่หอมดวยแล้วก็หอมแดงหอมแดงทอดเลยส่วนนี้ของมัมมะค่ะเด็กๆไม่เอาหอมไม่เอาหอมทอดโอเคทีต้า Vill du ha sånt också? Vi har ha ost också Nina? Nej. Inte? Vill du ha en till tomat? Ja. Så! Grönsak? Nej. Okej, ät eller ej? love it det. ยัม mm ียัมมีอร่อยมากเลยค่ะยัม <Yummy. S 1> mm ีมีเกงกูเบอรขนมปังนี่อร่อยเลยวหรอหอม Ừm mm sorry -hmm. hello sorry hello sorry hello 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 มัชิมกันมาชิเกัอืมถ้าไปกินได้ละถ้ามันเกือบสามสามค้นกับแพงเนาะคะ่ะเกือบสามร่อยกวัวคนนอะ่ะถ้าไปกินสามค้นนี่แม่หูงเนาะแคมเนาะ แล้วก็ว่าเดินทางกลับบานเพราะมียางประมาณนี้เป็นบ้าละอันนี้เขาก็ซื้อแบบแบบนี้มากแล้วมาทำจริงๆนะหั่นผะักหั่นตามใจชอบแล้วพี่นอ้องครับอันนไหที่เขามีมันก็จะราคาจะไม่แพงมากเกินไปอือฮือ น้ำมันกลัวไหมลกูกพี่น่าชอบกินเนื้อเป็นแบบเน,บนื้อบดนะเนาะเป็นแฮมเบอร์เกอร์เด็กๆเ,เขาเคี้ยวง่ายอืมว๊อสกอนแทบเปรีสคอชทำเป็น้ยวอืมเก่งกูไหมกูเยอะเยอะแล้วมังกูยเย,ยอะ Yummy. Yummy. Go. lại. Mm. Ít <I> like. <coughs> mm. うん。We have to <c oughs> ก็จะเข้าบ้านกับตอนเย็นนะพี่น้องคะไปรับลูกว้าอืมอืมน้ำตูร์สตู์เบตอดตลอชิ้นใหญ่อืม อืมท่าเด้อก๋กอ๋อไม่บมรท่าเด้อซี่นั่งอื้มเ็ดด็ดรอืมมมมมมม e มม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 ามอมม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 มอมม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 ยอมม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 มามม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 า Men kinderna där i dina bak. Det är bra, du kommer på själv. Det är, och kitam mm -hmm. det är bra. Kinderna är väldigt Jag älskar dig. Jag älskar dig också, Jag älskar dig och jag älskar dig. Ja. Mm -hmm. pedestrian patent เราเป็นค mm ือครอบครัวเดียวกันคือครอบครัว Den till dig, Melvin. Mm. Mamma, mm. varför syns det mig? Mm. Nu har jag långt hår, ser du? Ja, det har hänt att jag har egna nybörjare. Vänta, vad är det? Melvin. Mm. Du får mera. Mm. Vill du ha mer? Mm. Ja. är halva, eller vill du hela? Hela. Vi är så här då. Så. Jag gillar halva. Mm. Så. Så den. Så. Lite salladblad. Och jag gör ost mig själv. Du ska få en ostbit. Jag var Det ketchup där. Så ska vi sallad lilla salladen får jag göra med gris där. Mm, var nog jag Sallad nog Det är bra då. Mamma också gillar sallad. Mm. Mm. Det är god sallad. Mm. Mm. Oj. Gillar bara ölabarlov. Ừ. Ta da. Ừ. Hiếu Lần lượt điểm để Hiếu cái nó rất đẹp โอเคค่ะพี่น้องคะให้เมนวินเขากินต่อเนาะค่ะแม่ตายาิีนา่าเพาื่อนรีน่ากินต่ออันนี้ของนั่งไปยังส่วนแม่ตายกาศจะอืมอัดขก้นเวลือกโลกโ <it> อเค <c oughs> okay, ค่ะเด็ก <c oughs> ค่อยเจอกันไหมเนอะจาะพี่น้องคะรอบหน้าค่ะบ๊ายบาย